สวัสดีค่ะ เรามาดูของฝากจากแม่ครูโบนะคะ มาถึงแล้วเด้อค่ะเด้อแม่ครูโบ นี่ ล่างนี่เดี๋ยวมีอีหยังเดี๋ยวแม่สีติด ลูกพับ ลูกพับยางสวยยางงามเลย ยางงามเลยแม่ครูโบฝากมาให้ อันนี้แม่ครูโบบอกว่า แจกพี่ดาวกินน้ำเดี๋ยวก็จะเอาไปให้พี่ดาวกินน้ำเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะแม่ครูโบ ขอให้แม่ครูโบมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนค่ะ สวยๆค่ะสวยๆ พี่ดาวกินน้ำ ครับผม กินครับกิน กิน กล้วย กินลูกพลับ ของแม่ครูโบฝากมานั่งครับผม กินน้ำกันกินน้ำกันให้ลูกกินน้ำ กินน้ำ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ครับผมได้กินแล้วนะครับแม่ครับแม่ครูโบแล้วก็แม่แม่ทุกท่านนะครับ มีกล้วย มีลูกพลับมีแอปเปิล แม่สีก็จัดสรรให้กินเลย ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ครูโบมากๆค่ะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนค่ะ ท่านให้เรามา ก็ขอให้ได้ย้อนกลับไป ร้อยเท่าพันเท่านะคะ แม่กับลูกได้กินของหวานๆแต่เช้าเลยมื้อนี้ แซ่บแห้งเนาะ ลูกชาย <laughs> อ๋อเจ็บกินครับปั๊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 บพู้นน่ะเอาข้อปอนออกมาเลย ถ้าว่ากว่านี้น่ะปอนออกบ่ได้เด้อค่าเด้อนี่ เนี่ย ค่า ปอนออกมาบ่ได้ <laughs> กินแล้วเซ็ตเคี้ยวพร้อม โอ้ยบ่ได้ <laughs> โอ้สุดยอด ได้กินของอร่อยครับแม่ๆครับ คุณตาบ่อยู่คุณตาไปหาสาวอ้อย แม่สีรับบทเป็นนางเอกนางเอกพระเอกอยู่ในโตเดียวกัน บ่ เก็บของดีเพิ่นแน่ นั่นอันนี้แน่ก็สวยคือเก่า น่ารักคือเก่า <laughs> กินให้อิ่มครับผม เดี๋ยวพ่อตามาก็จะพาไปโรงเรียนนะครับ ตาพริกมากก็สิพาไปโรงเรียน สุดยอดลูกพับก็กินดี กล้วยหวานๆข้ามหา บ่ได้เลี้ยวล่ะครับข้ามหาอย่างเดียว เจ็บมา เจ็บมา ลูกลาเจ็บมาหางดี เจ็บมาลูก เก่งเก่งลูกเก่ง ใส่ได้แม่หางดีบอกได้ ใส่เจ็บใส่หยังก็ได้ โอ้ยืนกลางไว้เลย โอ้ คูแล้ว คูแม่แล้ว ให้แม่กินน้ำ เดี๋ยวแม่สีไปเอาโต ล่างไว้อยู่หันมาก่อน ทางนี้ครับทางนี้ครับ เดี๋ยวก่อน แม่ แม่ก่อน ระหว่างที่รอ อ่ะกินกันลูก กินกล้วยกินกล้วยครับกล้วยมันหวาน ดึงมาอย่างทางนั้น มาทางพี่กับบ่มาเนาะ เออเอา กินให้แซ่บ <laughs> แซ่บครับแซ่บอร่อยครับมันหวานกล้วยมันหวานครับ กินกล้วยก่อน กินกล้วยก่อนครับเดี๋ยวจังสิเอาหญ้าให้กิน กินแล้วก็รอคุณตาระหว่างที่รอคุณตาก็ให้กินกล้วยกินหญ้านะคะ ให้กินกล้วยกินหญ้า สุดยอดเลย ลูกชาย คันตั้งแต่หูล่ะคันหูไม่รู้ว่าเป็นอะไร คันหูแห้งบ่ครับผม กินกินให้อิ่ม ก็ขอขอบคุณแม่แม่ FC นะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจค่ะ ก็ขอให้แม่ FC ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดั่งใจปรารถนานะคะ จบคลิปน่ารักไปเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ